สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่ใน map บั้งไฟ Simulator นะครับ มันมีอัปเดตใหม่มานะครับ ประมาณสัก สองถึงสาม วันที่แล้วนะครับ ไม่ได้ว่างไง ไปฟาร์ม Pet Simulator อยู่นะครับ เป็นอัปเดตโลกใหม่นะครับ นี่ New World ไป ไปดูกันเลย น่าจะเป็นโลก Tech World นะครับ เงินพอหรือเปล่านี่ ห้าร้อย คิว ดี อ่ะฮะ ขาดอีกหนึ่งร้อย โอเค ฟาร์มก่อนแป๊บครับ กำลังจะปล่อยจรวดแล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่ง trillion เท่านั้น มี boost ไหมนี่ อันที่หนึ่ง ขอคูณเงิน คูณเงิน ไม่มีคูณเงินเลยเหรอ อ๋อ แย่ละ ถึงไหมนี่ หนึ่งร้อย คิว ดี สาม สอง หนึ่ง นับไวไปหน่อยนะครับ นับไวไปหน่อย <laughs> ขอให้ได้เถอะนะ ห้าร้อย คิว ดี ขอเลยนะ ขอเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดแรงจังอะ ดูจากซองหลา ไม่ถึงเออ ขาดอีก สามสิบ คิว ดี นะครับ อ่ะ ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ อันนี้ขอเลยนะ คูณสองเงินเลย ยังไม่ใช่เหรอ โอ้โห พอต้องการคูณสองเงินครับ ไม่มาตลอดเลย หัวจะปวด แต่น่าจะถึงอยู่แล้วนะครับ ห้าร้อย คิว ดี เก็บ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ห้าร้อยเท่าไหร่ ห้าร้อยยี่สิบได้ปะ ไม่ถึงเหรอ เอาโอเค ไป เจ็คโว น่าจะ เอา แล้ว อ๋อ ต้องกดวาร์ปอีกทีเหรอ เมื่อกี้กดซื้อ โอเค <laughs> งงกันเลยทีเดียว น่าจะเป็นหน่วยเงินใหม่เลยนะครับ นั่นไง ไม่ต้องน่าจะนะครับ หน่วยเงินใหม่เลย แล้วก็เริ่มเล่นใหม่กี่โซน หนึ่งโซน สองโซน ประมาณสามโซน เทียบเกรด อ่ะฮะ อ๋อ ที่รวมสัตว์เลี้ยงเป็นระดับ diamond นะครับ นึกว่าเทียบเกรด ปัดโธ่ ว่าแต่ของเก่า เทียบเกรดมาเพิ่มปะ เพิ่มมาหรือเปล่า ไม่เพิ่มเลยเหรอ เอาไป กลับไปฟาร์ม ดาบราคาเริ่มต้นเล่มละ หนึ่งพัน damage สิบสอง billion นะครับ โอเค ฟาร์มก่อนเลย หนึ่งพัน เออ ขอหมวกก่อนเลย หาหมวกนะครับ หมวก หมวก ไม่มีกล่องหมวกเลยเหรอ นี่ไง ใช่ป่ะ อันนี้มันตู้เซฟ ไม่ใช่ ได้ diamond ใช่ป่ะ โอเค ไม่มีกล่องหมวกนะครับ สัตว์เลี้ยงไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ เพราะว่ามันคูณเงินเนี่ย คนละหน่วยเงินกัน ต้องหาสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ เอาเงินถึงแล้วนี่ ฟาร์มเพลินเลย <laughs> ตู้สุ่มสัตว์เลี้ยงไม่มีใช่ป่ะ เออ ที่จริงมันน่าจะมีตู้สุ่มสัตว์เลี้ยงก่อนนะ โซนแรกเนี่ย <laughs> ยาวเลยอะห้าแสน Tech Coin นะครับ อย่างเยอะ แล้วเงินได้อย่างน้อยนะครับ บางทีก็หัวจะปวดกับตัวเองนะครับ <laughs> ลูกกระตาไม่ดูอะไรเลยอะนู่นไง ตู้สุ่มนะครับ หัวจะปวดจัด ไม่มองอะไรเลย ตู้นี้สุ่มครั้งละห้าร้อย ตู้นี้ห้าพันอ่ะ ตู้ห้าร้อยเฮ้ย เป็นตู้ golden เหรอ โอเค แจ๋ว Uncommon Tech Axolotl พลังเท่าไหร่อ่ะ คูณหกเลยนะครับ มันต้องอย่างนี้ดิ ถึงจะเล่นง่ายนะครับ <laughs> หัวจะปวด ได้อีกสามตัว หน้าตามันเป็นยังไงนี่ ขอดูหน่อย คล้ายๆกับของเก่าเลยนะครับ <laughs> แทบจะไม่แตกต่างกันเลย ได้เงินเท่าไหร่ หกพันห้าร้อย โอเค แจ๋ว มันต้องอย่างนี้ดิ ถึงจะฟาร์มง่ายนะครับ ก็ว่าอยู่ถ้าไม่มีตู้สุ่มเนี่ย เออ มันจะฟาร์มยังไง ฟาร์มยากจัด ตาไม่ดูอะไรเลย ได้มา สองหมื่นแปดพัน อามาต่อยอดก่อน เป็นตู้ golden เลย สี่ตัว โอเค สี่ตัว คูณสิบสี่ อ่ะ ใส่ คูณสิบเอ็ด คูณแปด คูณแปด อ่ะ โอเค ดาบ เล่มละเท่าไหร่ ถัดไป ห้าพัน Robux หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย โอเค มาซื้อเล่มห้าพัน โอเค ไป ฟาร์ม เออ ไอตัว diamond เนี่ย มันใส่เลยได้ปะ ใส่ได้เลย โอเค อ่ะฮะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาทำนะครับ ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน ห้าแสนถึงไหม โอเค ไป ตีมพังนะครับ โอเค ฟาร์มต่อเลย boost เหลืออีกหนึ่งนาที ได้ boost มานะครับเมื่อกี้ มันก็เลยฟาร์มง่าย อันต่อไปเหลืออีกหนึ่งนาที ขอ boost คูณสองเงินเลยนะครับ โซนถัดไป Neo City ครับ ใช้ห้าล้าน Tech Coin โอเค ฟาร์ม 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 มีที่อะไรนี่ ที่ใส่โค้ด ใช่ปะ โอเค หาฟาร์มต่อ boost กำลังจะหมดแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็หมดแล้ว โอเค ตู้สุ่มเท่าไหร่ ขอสักครั้งละหมื่นได้ปะ ครั้งละห้าหมื่นเลย อ่ะมา ได้หกตัวนะครับ ตัวสุดท้าย ขอดีๆเลย common ครับ พลังเท่าไหร่กันอะ เอาตู้ด้านนอกโหดกว่าอีกนะครับ อ๋อ ตัวนี้มันเป็นเลเวลแปดไง มันก็เลยคูณยี่สิบนะครับ อ่ะใช้ตัวนี้ไปก่อนถ้างั้น คูณสิบสอง โอเค ไป Neo City มีที่ทำเรนโบว์ด้วย อ่ะฮะ มันไปถึงระดับไหนแล้วนี่สัตว์เลี้ยง มันมีกี่ระดับนี่ทั้งหมด เยอะจัดจัดโอ้โห แล้วราคารวม สองร้อยเจ็ดสิบ ล้าน โอ้โห แพงปุยมุ้ย มีที่ฟาร์มด้วยนะครับ แล้วก็มีร้านค้าขายดาบ เจ็ดหมื่น หนึ่งแสน สี่แสน แปดแสน หนึ่งล้าน โอเค ซื้อเจ็ดหมื่นไปเลย เอาที่จริงหนึ่งแสนสามเนี่ยก็ซื้อได้ ปัดโธ่หัวจะปวด <laughs> มาถึงโซนสุดท้ายแล้วนะครับ มันก็ยังไม่มีกล่องหมวกเลยอะ เอาออกไปแล้วเออ ระบบหมวกเนี่ย ฮะ เนี่ย เอาออกไปแล้วเออ ไอ้กล่องดอกหมวกเนี่ย เอาออกไปแล้วเออ โซนนี้ไม่มีตู้สุ่มนะครับ ต้องไปสุ่มโซนก่อนหน้านี้ โอเค สุ่มครั้งละเท่าไหร่นะ ห้าหมื่น ใช่ป่ะ ห้าหมื่น อ่ะ ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน ได้เท่าไหร่ หนึ่งล้านห้าแสนได้ป่ะ โอเค ไป สุ่ม มีตัวใหญ่ด้วยนะครับ สองตัวเลย หนึ่งในหมื่นกับหนึ่งในแสนนะครับ เยอะจัดจัด ตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอาลบทิ้งไป เอาเฉพาะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ แล้วก็ผมมีอันนี้ด้วยนะครับ เอ่อ นี่นี่นี่ ลัคกี้นะครับ ห้านาที ไป สุ่มเลย ยาวๆ เอ้า เงินหมดแล้วเหรอ หนึ่งล้านห้าแสนนะนะ ไวจัด เฮ้ย มังกร Steampunk Dragon สามเปอร์เซ็นต์เด้อ หรือหนึ่งในหนึ่งหมื่น ใช่เหรอ ผมจะได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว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  จะลบซะแล้วนะครับ จะลบซะแล้ว สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว สามเปอร์เซ็นต์ <laughs> ตกใจนึกว่าได้หนึ่งในหนึ่งหมื่นนะครับ พลังเท่าไหร่ คูณสิบห้า โอ้โห โคตรกากเลยว่ะ แล้วคือประเด็น ผม auto delete ไปไง <laughs> มันก็เลยไม่ได้อะไรมาเลยนะครับ เนี่ย ไอตัวที่ใช้อยู่เนี่ยโหดกว่าอีกนะครับนี่คูณห้าสิบสี่สิบเลยนะครับ ทีแรกเนี่ยกะเอาไว้นะครับ ตั้งใจจะเอาไปรวมเป็นระดับ diamond นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น rainbow แต่นะครับ ไม่มีสัตว์เลี้ยงเอาไปรวมสำหรับอัปเดตใหม่นะครับของ map Firework Simulator นะครับ เป็นอัปเดตโลก Tech World นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ บาย